สวัสดีค่ะ Bonjour à tous วันนี้นะคะครูจะมาพูดหนึ่งในหัวข้อของ monologue suivi นะคะของ Delf A deux นะคะ ใน part ของ Production Orale ของ Delf A deux นะคะ monologue suivi ก็คือการพูดเดี่ยวต่อเนื่องคนเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ สมมุติว่านักเรียนได้หัวข้อเรื่อง journée de travail นะคะ journée de travail ก็คือเอ่อหนึ่งวันในการทำงานนี่นะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ สมมุติโจทย์บอกว่า Quel est votre métier อาชีพของคุณคืออะไรนะคะ Aimez-vous votre travail คุณชอบงานของคุณไหมนะคะ Pour quelle raison ถ้าชอบเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรนะคะ Décrivez votre journée de travail ให้บรรยายหนึ่งวันในการทำงานของคุณนะคะ ก็สมมุติว่านะคะครูนำเสนอนะคะหัวข้อในเนื้อหาในหัวข้อนี้นะคะ เป็นสมมติว่าเราในกรณีที่เป็นแม่บ้านเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนของครูส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เป็นแม่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะแล้วอยากจะพูดถึงเอ่อหนึ่งวันในแต่ละวันนี้นะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็ครูจะนำเสนอเนื้อหานะคะ ลองให้นักเรียนพิจารณาดูนะคะเผื่อว่านักเรียนคนไหนนะคะ ได้หัวข้อนี้นะคะ ในการตอบสามารถเอาเนื้อหาอันนี้ไปพูดได้นะคะ ก็เวลาที่เราพูดใน part ของ Production Orale ของ Delf A deux เนี่ยนะคะ part ที่สองนี่นะคะ ก็ค่อยเวลานี่นะคะ ห้า นาทีในการเตรียมจริงๆค่อย สิบ นาทีถูกไหมคะ เราก็แบ่ง ห้า นาทีมาเตรียม part นี้ และอีก ห้า นาทีไปเตรียม part ส่วนที่สามนะคะ ก็คือการพูดโต้ตอบนะคะสำหรับ ห้า นาทีในการเตรียมอันนี้ ส่วนที่สองนักเรียนก็จดในโพยนะคะ กระดาษทดเนี่ยว่าเราได้หัวข้อนี้มาเราอยากจะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเหลือนะคะ นักเรียนก็อาจจะเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มพูดจริงนะคะ ก็เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูเนื้อหาที่ครูนำเสนอนะคะ แล้วก็ดูว่าประโยคอันไหนที่สามารถนะคะเอาไปใช้ในการสอบได้นะคะค่ะเรามาดูเริ่มต้นนะคะครูเกริ่นว่า Je ne travaille pas ก็คือฉันไม่ได้ทำงานนะคะ Je suis mère au foyer ฉันเป็นแม่บ้านนะคะศัพท์คำศัพท์ mère au foyer ก็คือเป็นแม่บ้านนะคะ Donc mon travail quotidien est de préparer les trois repas pour toute la famille ดังนั้นงานหลักๆของฉันในแต่ละวันนะคะ quotidien ก็คือการเตรียมอาหารสามมื้อนะคะสำหรับทั้งครอบครัวนะคะ Le matin ตอนเช้า je me lève avant toute la famille ฉันตื่นก่อนทุกคนในครอบครัวนะคะ Et je prépare le petit déjeuner pour tout le monde และฉันก็เตรียมอาหารเช้านะคะสำหรับทุกคนนะคะ Le petit déjeuner ก็คืออาหารเช้านะคะ Après avoir mangé หลังจากที่กินเสร็จแล้วเนี่ยอาหารเช้านะคะ Je conduis mes mes deux enfants à l'école ฉันก็ขับรถพาลูกๆสองคนไปโรงเรียนนะคะ ต่อมา Pendant que les enfants sont à l'école, je fais un peu de courses. เวลาที่นะคะในขณะที่ pendant que ลูกๆของฉันไปที่โรงเรียนเนี่ย ฉันก็เอ่ออยู่ที่โรงเรียนนะคะ ฉันก็เอ่อไปซื้อของนะคะช้อปปิ้งเอ่ออันนี้เป็นซื้อของที่จำเป็นนะคะ courses เข้าบ้านนะคะ Et je retourne à la maison faire le ménage แล้วฉันก็กลับไปที่บ้านนะคะเอ่อทำงานบ้านนะคะ la lessive ซักผ้านะคะ et le repassage แล้วก็รีดผ้าด้วยนะคะอ่ะต่อนะคะ Le soir Le soir ก็คือตอนเย็นนะคะ Après être allé chercher mes enfants à l'école หลังจากที่ ได้ไปรับนะคะลูกๆที่โรงเรียน Je les aide pour faire leur leur devoir ก็คือรับกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บฉันก็ช่วยพวกเขานะคะ les อันนี้เป็น กำตรงนะคะ C O D ก็คือลูกๆนะคะฉันช่วยพวกเขาเนี่ยนะคะในการทำการบ้านนะคะ Le soir après le dîner ตกเย็นนะคะหลังจากทานอาหารเย็น Je couche les enfants en leur lisant des contes ฉันก็พาเด็กๆเข้านอนนะคะด้วยการเอ่อทำไมคะ อ่านนิทานให้เขาฟังด้วยนะคะไปพร้อมๆกัน Ainsi ดังนั้นนะคะ Il me reste très peu de temps chaque jour pour tout ce travail. Il me reste ก็คือมันเหลือเวลาให้ฉันเนี่ยนะคะ très peu de temps น้อยมากนะคะเหลือเวลาฉันน้อยมากเลยในระหว่างวันเออในแต่ละวันนะคะ chaque jour avec tout ce travail เออด้วยความที่ทำงานที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะมีเวลาเหลือน้อยมากนะคะ Pour certains นะคะครูก็พูดต่อนะคะ Femme au foyer n'est pas un métier เอ่อสำหรับบางคนนะคะ certains แปลว่าบางคน เป็นแม่บ้านเนี่ยนะคะงานแม่บ้านเนี่ยไม่ใช่อาชีพนะคะสำหรับบางคนถือว่าแม่บ้านไม่ใช่อาชีพ Parce qu'on n'est pas payé เพราะว่าเราไม่ได้ทำไมคะไม่ได้รับเงินเดือนนะคะ Cependant อย่างไรก็ตามนะคะอันนี้เป็น connecteur logique นะคะถ้านักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะเป็นประโยคขัดแย้งเอ่อเราก็บอกว่าถึงเราจะไม่ได้เงินแต่อย่างไรก็ตาม pour moi สำหรับฉัน je le considère comme travail considère มาจากว่า considérer แปลว่าพิจารณานะคะถือว่านะคะฉันถือว่า le le เป็นคำตรงนะคะก็คืออาชีพแม่บ้านนะคะฉันถือเอ่อพิจารณาว่าอาชีพแม่บ้านก็คืองานนะคะ comme travail aussi ด้วยเหมือนกันนะคะ parce que cela prend toute la journée เพราะว่าไองานเนี้ยนะคะ cela ก็คือ femme au foyer นะคะใช้เวลาทั้งวัน et je me sens occupée presque tout le temps และฉันก็รู้สึก ยุ่งนะคะ แทบจะทั้งวันเลยนะคะ ตลอดเวลานะคะ ก็นักเรียนลองดูนะคะ ประโยคที่ครูอธิบายไปนะคะ เอาไปใช้ในการสอบได้นะคะ ค่ะ ครูจะอ่านทั้งหมดให้ฟังใหม่อีกรอบนะคะ Je ne travaille pas. Je suis mère au foyer. Donc, mon travail quotidien est de préparer les trois repas pour toute la famille. Le matin, je me lève avant toute la famille et je prépare le petit déjeuner pour tout le monde. Après avoir mangé, je conduis mes deux enfants à l'école. Pendant que les enfants sont à l'école, je fais un peu de courses et je retourne à la maison faire le ménage, la lessive et le repassage. Le soir, après être allé chercher mes enfants à l'école, je les aide pour faire leurs devoirs. Le soir, après le dîner, je couche les enfants en leur lisant des contes. Ainsi, il me reste très peu de temps chaque jour avec tout ce travail. Pour certains, femme au foyer n'est pas un métier parce qu'on n'est pas payé. Cependant, pour moi, je le considère comme travail aussi, parce que cela prend toute la journée et je me sens occupée presque tout le temps.
ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับหัวข้อ Journée de travail นะคะ หนึ่งวันของการทำงานนะคะ ถ้านักเรียนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ Merci, au revoir.